ล้มแล้วแตก
โอ้โอ้แตก
โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
แตกเรียบร้อย
ทั้งแตกก็
ทีมแตกครับโอ้ย
ฮะ หมุนเบิด
มุนเบิดโทรศัพท์อันนี้
โทรศัพท์ เพเลย
แตก
แตกปัดเตะ
แตกเลย
อยู่ในหมุนเบิด
โอ้
หมุนซ้ำปูน
โอ้โทรศัพท์ตัวแตกพี่น้องเอ้ยมุนชะปูนบาทนี่
มุนสัมปูน โอ้ย
แตกครับกันอย่างเนาะ
โอ้ดังตื้มรถบาทเดียว
ตายคักบาทนี่
โบอยู่ เมื่อนี่เมื่อนี่เมียก็สิไล่ออกจากเฮือนบาทนี่
ชื่อใหม่ เสียเงินจ้อยบาทนี่
แล้วกันบาทดีโอ้ย
เสีย
โอ้ย
เจ้า
ฮะพี่น้องเอ้ย
เอาเมียใหม่แล้วมาครับเมียอะไรหนีออกคือจากเฮือนเอาเมียใหม่
โทรทัศน์แตก อ่า
เขาห่มแน่ เขาห่มอีหล่าก็ได้โหอย่าแข้งแดดมันสิบ่สำบายนะ
ครับครับ
เอา
ไม้มาใส่
ตัวใหม่เลยป่ะ
ใส่ตัว
ถึงอยู่ว่าสั่งทีก็แค่สั่งที
ตำได้ต่อ
อืมเปิดภาพขึ้นก็ได้พี่น้อง ทางไอ้สวนเพิ่นกา เฮ็ดวางดังไพ่พี่น้องเอ้ย ฮ่าตะหลายคนก็มาซอยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่ อ่าตรงบางนั่นแหละ
อืม
อ่าตัวบางๆเลย
ผู้ช่วยก็ได้
ตะฟอตะปูเด้อ
พี่ โอ้ปิ่นลืมปิ่นที่ขึ้นแล้วโอ้ นี่พี่ ดูแล้วนี่ เอา เอาจะตอบไปเทิงด้วยเนาะ นาโพดใหม่นี่มันกลายตัวนี้
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่
กระทั่งกับเอาหัวเอาหัวอะไรก็นิ้วหัว
ไอ้ตอกได้ไหม
แอนเอาหัวอะไรก็นิ้วคน
เอาวัด
โอ้ยยังบ่สูงแล้ว
พอเสียกันได้ เอาหัวอะไรก็นิ้วคนมา
หาแนวมันง้อยนักกู้ก็ได้ฮะ
โอ้ แตกแล้ว
บ่แต่แรกคันกูมันง้อยเหลี่ยมมัน
เออขันไดเรามีอยู่เอา ตอกลูกสูง
ก็ตอบบ่เป็นเลย
กูสูงนะ
โอ้ยบ่ใส่กันเป็นหยังไงนะฮะฮะตอบบ่เป็น
นะ
โอ้ดังอยู่นี่เลยบาดนี่
ดังอยู่นี่เลย
โอ้ตอก
ลอยให้แบบ จูตาดเลย
ใกล้พากระจาดแท้
บ่เบิ่งเอานี่แหละ
ทีนี้
บ่ฮักบ่
ผมก็ ยังขึ้นรถยัน
โอ้โห
ทำอะไรก็เฮ็ดขอตู้
ระวังใน
มันก็โยกเยกเนาะ
มันไหล
ครึ่งครึ่งครึ่งห้ามครึ่ง
อย่าเคิงอย่าเคิงอยู่ลง
ครึ่งครึ่ง
ครึ่ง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 
เลย
ครึ่งเสียบครึ่งได้
ตอกมันถึกไหน อย่าตอกถึกปมมือตัวเองไหน
โอ้ โอ้ หายใจเลยพอเข้ารถจะตอก
โอ้เป็นช่างมาก่อนก็เนี่ย
ตอกลงเลยไปไปไปช่างรถ
นะ
สร้าง
เอาตอกเล็กได้นี่
สร้างก็สร้างจะต่อหัวตัวมือเจ้าของก็ได้ครับ
มาอีกดอกหนึ่งมา โอ้ขึ้นผมว้าว ขึ้นมาอย่าขึ้นช่างรถเนาะ
คนตอกเล็กได้นี่ถือว่า
เป็นช่าง ว้าเหี่ยวไปเลยผมดอกหนึ่ง งามครึ่งมันกระไดเลย
ข้างในไงข้างเด้อ
จะไว้ มึง โอ้
ที่คิดตามที่ว่า
จำแมป
เอายังมงอ่ะนี่
เอาสักสี
สังกะสีนะ
เอา
ใส่อีกอันหนึ่งนี่
นี่ก็ได้แต่ว่าตัวนี้ฮะ
เอาขึ้นเลย
ยังอยู่ที่บ้าน
ได้ตัวนี้
ได้ได้ปิ่น
เก่า
น่ะ
ปิ่นลง อ่า
มือนี้ก็มา
ตอกเล็กกระปูลงก่อนพี่นะ
ลงนี้ก็ช่วย
ไอ้บัญชวน เพิ่น
เอาเอาขึ้นเลย
จะได้เอ็นซอยทั้งไอ้บัญชวนเพิ่น เฮ็ด บ่อนจุพื้นจุไฟสักก้อนพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เนี่ยโผดเลยตัดเนาะตัวนี้เนาะมันบ่คือเนาะ
เพื่อว่าญาติฟ้าลมฝนตก บางเทื่อก็
อย่ามันแล้วเนาะ
อย่ามันแล้วนะ
อย่ามันบ่เป็นหยังหรอก
เป็นยังนะ
อยู่นอกเลย
เอาเอา
ด้วยจะมาจากตัดเอาเอาผู้ชูงให้เราตอกเอา
มาใส่ เจ้าผู้สูงเงา เอาเงา
ขึ้นราคาเลย
สูงเงาเอา
เอาเลยเอาเลยโอ้ยื้อบ่ได้
ยื้อตอกก็ได้วะ
ตอก
เฮ้ยยังขึ้นไป
ตอก
ยื้อไปไหนวะ
ให้ขึ้นเลย
เอาตอกกันอยู่
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยมันจะหัก
ขึ้นรถบ่ฮักบ่ฮัก
บ่หักชื่อ
บ่ฮักบ่ฮักขึ้นรถขึ้นรถ
อ่าบอกให้มาตอกรู้เจ้าหักอยู่กลางเนี่ย
มัน ขึ้นรถขึ้นง้อยรถ
ฮะ
คอยเตี้ยได้ยังตอกนะ
ขึ้นง้อยรถบ่ฮักได้ บ่ฮักคำฮักข่อยไปโทษเจ้าหรอก
เออ
มันบ่ฮักเบิ่งน้ำหนักซาวโลนี่ไปฮัก
มันบ่เชื่อนะอยู่เผา มันบ่เชื่อ เอาได้พัง
คือจัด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 ถึกเลย
บ่บ่ทึกบ่ทึก
เออถึกแล้ว
นี่แหละ
ย่อขึ้นก่อน
นะถึกเลย
ย่อขึ้นแล้วทุบมามันชื่อนี่ ตอกขึ้นก่อน
จำเขาแล้วนะ
โอ้เข้าแล้วเข้าแล้วยัง
เขาแล้ว
เอาเลยเอาตกลงเลย
เข้าน้อยเดียวนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
มันมิ่นเพราะ
เฮ้ยมันยังบ่ทันจำตะปู
เออเอามาไอ้ชวนมาตะปูมา เจ้าขึ้นมุ้งเด้อวันนี้เด้อแดดเลยได้ โอ้มันลมแห้งเลยเนาะ
จำแล้ว
มันแดดเนาะ
จ้าจ้า จำคัก
ตัวนึงใส่ลุ่มตัวนึงใส่ทึ่ง
อย่ามัน
พอนะสามเซนเนี่ย
มา ตามเห็นเอาสังกะสีมามุงเลยป่ะนี่
เอาสักสีเลย
กัมพูชาเว้ย
อ่า
กูจ้า
ไอ้ชวนขึ้นมุง
เขาห่มนะ เขาห่มอีหล่าก็ได้โหอย่าแข้งแดดมันสิบ่สำบายนะ เอา
ไม้มาใส่
ตัวใหม่เลยป่ะ
ใส่ใส่ตัวมัน
ทีเดียวที่แหละ ถึงหรือว่าสั่งทีก็แค่สั่งที
จำได้ต่อแล้ว
ต่อบ่
เออต่อ
ทำเก้าเหรอที่คือว่าเอาทำเก้า
ต่อต่อตัวนั้นต่อไปแล้วนะ
ฮะ แล้วลงมาอีก ลงมาถึงเลือดอ่าทำไมได้
เบิร์ตนี่บ่อันตัว
อ่า
เออ
นี่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวยาวนะไอ้ไอ้ส่วน
ฮะ
เบิร์ตนี่บ่สั่งทีตัวยาวตัวมั่งบ่คือหลายอยู่
ได้อยู่
ลายแต่มันเก่า
เก่ากันบ่หัวได้อยู่ได้
ฮะ
เก่ากันเนี่ยมันบ่มันหัว
เอาบอกเขาไว้เอา ผู้สูงอ่ะ
อันยัง
เอาให้ผู้สูง
เป็นยังนะ
ตอก
ต่อก็ได้ยังบ่ทันได้ เอาตะปูนี่บ่ซะ
เอาลายแผ่นบ่
ขึ้นราคาสรุปเลย
ผักกระจอกผักกระจาดนี่ได้ซะ บ่ได้แปลงบ่ผักกระจอกผักกระจาดนี่
อย่ามัน
ฮะ
มามามา
แบกแบก
เอาลงบนกว้างเฮ้ย
เออทับออกกัน
หักลง
เห็นว่าก็ดี ตอกตัวนี้ตอกเอาตะปูนั่นมาตอกจิกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออแต่พูดนอกมันต้องลงขี้ลงก็ได้ เออสร้างขึ้นเลยได้พี่น้องเออปู้
เอามา ระวังเด้อให้ระวังลูกใส่
จับเด้อขันไดแล้วหาม
จับกันได้ระวังลูกพ่อแล้วลูกอิชาแล้วลูกภาษาอย่าตก จับดีๆนะตอกควบเป็นยังอาจารย์อันนั้น
เอาเลื่อยเจ้ามาตัดออกไป
ละเอียด ตีลงเอาถอนตีลงลง
เอา เอาเลื่อยมาตัดออกไป
อย่าแต่มันลง นี่นี่ นี่
พอเราทื่นเลยบ่ฮะ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ระวังนะลูกภาษาระวังตกเด้อ คอยเด้อ
บ่ได้คอยพระอีก ไปโตกมาแต่หลังคาแบบพวกนี้เนาะ
มันกำลัง โคตรเจ็บตก
เป็นยังโอ้ยเมาแดด
คือปืนนี่แหละเนาะนี่เนาะ
แบบนั้นบ่ปืนนะ
ปืนแบบนี้แหละนี่
ว้าวไปปืนมันแค่วลายปานนั้นนะ
ปืนยังไม่แก่แค่ เอาเข่ายิ่งเลยนะ
มันหอนแท้
บัดไปปลดออกบนงวงเลย
เฮ้ย
ตอกทับเลยเป็นยัง
คือมันหอนแท้พวกกันส่วน
ห่อนบ่
ตอกทับเลยก็จะว่าสิตอกอันนั้น
ตกรถอ่ะ หักเอาหักออกไม่ออกเลยฮะ
ลงก่อนบ่วะ
มาก่อน ตอกดูก่อน
มันหอน บ่ไหว
ตอกไม่ดอก <laughs> ให้สวนตอกว่าเลยเนี่ยโอ้ อย่าอย่าหักออกหักออก
เอาสังกะสีมาทับเลยนี่
นี่
เออ
เอาใส่เลย มุงเลย
มาเด้อ ตอกหัวมันลง
มุงบอกให้มุงมุงมุง
นะผ่าrồi nhaเป็นเพียrồi nhaเป็นเพียđâu nha
โอ้ย
เป็นเพียđâu
ลงเลยนะ
เป็นเพียđâu
อืม
ไว้
ได้เอาออกมาได้บ่หรือว่าได
มันออกได้
อ่าแล้วมาพันออก
เนี่ยแถบเนาะ
อ่า หักออกก็ได้เนาะ
อย่างเดียวอย่างนั้นนี่นะ
หักออก
ตะปูแว่บ่มีบ่มีตะปูนี่
เออ
ไปพันมือกันนั่นน่ะ
นี่ตู้
พันมือกันนะ
พันพันพันสัก อ้าวแต่แดดโทรศัพท์คอย โทรศัพท์คอยสิบ่ระเบิดวะนี่ ฮะ
เอาอดเอาอีกหน่อยนึง
อ่าตัวจานเก็บแสงมันมักคือหยังนี่คันแดดแบบนี้เนาะ
เอาบอกไว้ตก สู้ๆไง
เห็นโทรศัพท์แดดเพราะโทรศัพท์สิแตกระเบิดนี่
แบบไรกับผู้เชิงผู้ตอบผู้เป็น
ได้เด้อ
ตกเชิงได้โอ้ฮ้อนแดดเลย เอา
มันแดดแห้ง
เด้อมันแดดแห้งเดี๋ยวมันระเบิดขึ้นมาโอ้อันตรายยังบ่มีเงินมีคำ
แดด
โอ้ยพักฮ้อนก่อนเป็นจะได้เลย
เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เอาก่อนก่อน
พักฮ้อนก่อนพักฮ้อนก่อน
มันแดดจะเช้าเมื่อยก่อนก็ได้
เจ้า ซ้ำสูตรตัวแล้วมันผิดนะ
เนาะ
แดดหยุดหยุดเมื่อยเพิ่นว่า
เออมันแดดเกินเด้
มันมันหอม
แดดอ่อนก่อนมันบดก่อนรอให้งูนี่ก็บังแดดก่อน ขึ้นโตทางทีเดือนตาบ่ถือก็ข่าวได้
ลมสุกตายใช้มันมีนั่น สองอันนั้นเลย คนลูกไว้เนอะ
บ่ได้หนีบเอาบ่ใช่ตัวนี้ บ่ได้หนีบบ่
นี่เอาคืองานเนาะ
หนีบเอาตอกส้นละง่ายก่อนก่อนว่า สิไปตอกคู่เล่มมันก็ยากอีก
หนีบเอาเนาะ
ย่างไม้เจ้าก็ลายอยู่
แม่แม่แม่ ไม่ไม่
เนาะ
นี่แน่หมดแล้วบังไฟ
เอาเอามาบดแล้วบัดนี้ฮะ แล้วตายกันเดี๋ยวฮอดเราบดพี่น้องเลยเป็นใจอยู่น้อยนึงนี่ฮะ ลุยต่อบัดนี้ฮะ บ่ถึงเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยกะเมื่อกี้นี่มันแดดแห้งบ่นี่มาต่ออีกก่อนแดดบดเลย
โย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 
เอาลงนะ
ตอกตอกไม่ไหนตอกกันบอกตอกตอกไม่ มันบอล ว่า ล็อกไว้ก่อนหน่อยหนึ่งมันไหลลง
ไหลลงสิบบาทกันเนาะ
บ้านบ้านเนี่ยมันคือถึงหรือว่าเอาซะออกทำกัน
ว่า บ่
ฮะ
ทางสีก็ ข่าวมันเจ้าตอกเจ้าประเทศกันว่าใส่เพชรทางสีวะ
ยังก่อนยังอันหนึ่ง
บ่ว่าเนี่ยมันคือว่าพอดีค่ะพวกนี้ กะตะกะต่อดังลงกันนะ
ข่าวเจ้าเจ้าทางสีมาแค่ตัวยาว
เออ
จับไว้นะที่นั่นนะ
หกหกหกวะ
มันมาวัดไปนะ
เอาไม้มาสอดคนนี้มาบอสนี่แล้วก็เอาตัวนึงมาปุกข้างหน้านี่ไม้มาสอดแล้วก็ตอกเขาขึ้นเลย
ฮะ
โอ้เอาเฝ้าขึ้นแท้ยังไม่ได้ตอกเขาขึ้นแหละบ้าน
ตอกล็อกไว้ตีนมัน
เอาตีมันบ่
ล็อกไว้
เอาล็อกตอก
มาเนี่ย
เขาบอกเอาไม้งัดตัวนี้ขึ้น
โอ้มันก็แข็งจะได้
ฮะ
ขึ้นบ่ขึ้น มีจะเอาสักทีมาปุกหัวมาเลย
บอก ฮะ
มีจะเอาสักทีแผ่นหนึ่งโมเห็ดเกลือลบเลยมาเลย
แข่งเจ้านะ
อ่าเห็ดเกลือลบมาเลย
มันบกแข่งนะมันบก
โอ้เอาเอาไม้มาใส่ โอ้โอ้
เอาเอา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอพออยู่แล้ว เอาไม้มาสอดใส่ นี่นี่นี่
รอดเอาตัวนี้รถหนา
ออกบ่
สามแผ่นในบ้านเลยว่าใส่อีกยังแผ่นหนึ่ง
เออมันสิยากอยู่จัง
บ่ออกได้เขาว่ะ
พ่อพ่อ
เบิ่งค่อยสิรอดนะเบิ่งเด้อ
รอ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 
ยาวใครอยู่ ข่าวของเจ้า
เออบ่เคยบ่เคยบ่เคย มันจีตาค่อยพี่
เออแต่บ่ขึ้นเนาะ
อ่าน
มันไม่จีด
มันมันดูดเอาเอาคือมาใส่ได้ไหมเจ้าฮะ
ถึงว่า
เออใส่กลาง
เถิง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 
อ้าว
เฮ้ยเห็นดิ
เออเออ
เห็นดิเอาแยกไป อีกเห็นดิ อ่า
ถึงแล้ว
ตาตาตา
โอ้โทรศัพท์ล่มเลย
โอ้
ยาอิสแอล
เถิกใส่กันนี่เถิกเจ้าบ่
อิสเอ
โอ
เกือบ้
เกือบ
ลบ
คุณปุ้ย
ป้าโทรศัพท์ก็แตกคักปานหยัง
คุณปุ้ยบันเชิง บันเชิงสินพัฒนาบาทได้เงิน
เอา
ลมแห้งโพดเลย
มา
ลมแห้งโพด
ข้าไปเฮ็ดนั่นแล้วโทรศัพท์จนล้ม
ไม่ใช่น้องเอ้ย เรื่องมันปุ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาต้องเดี๋ยวเขาต้องปล่อยมาก่อน อ่า เอามาเอาให้เขาตีกันจะตอกให้นี่
ตรงนี้ที่กับปูปลูอยู่ฮะ
ให้เขาตีมา
นักข่าวมันน่ะ
คนตีและน้ำมืออะตัว
ตะปูมา
ลงหน้าลงหลังไงเนาะ
โอ้ หมูใหญ่โพด อ้าว
เอาเด้อ
ปานนั้นยังตอกไปถืออยู่แต่ว่าตะปูใหญ่นะ
ผู้ใหญ่ให้ตอก ตอกก็ตอกจำ
หาตะปูน้อยก่อน
นะ
บ่ตอกจำบ่แน่นได
ระวังเด้อหัวนี่เด้อใครยืนเชิงกันนี่ก็ที่โป
ระวังได้
มีแต่ตะปูแบบเดียวปูแปดเลยเนาะ
เดี๋ยวพอตั้งพอตั้งพอ
อ๋อฉันจะเทียบนี่
เขาอยากเขาตีรุดออกใส่หัวกันเนี่ยเนี่ย
เทียบไปที่ป่ะ
พอมาสามแผ่นนี่เดี๋ยวมาใส่อีกแผ่นหนึ่ง
พอแล้วทาแผ่นแล้ว
พอแล้วเนาะ นี่แหละดังขึ้นดังไฟ
แดดบ่ทน
อ่ะย่าก็ตะปูให้เลยเก็บตะปูให้นะ
แดดก็แดดแท้แท้ ล้มหยังอันนี้แม่นล้มน้ำแกงบ่เนาะ
แดดจำได้อ้ายกระสู้
เอา
ฮะ
เอา
ดอกคือท้ายมาไหมดอกเดียวดอกเดียว
เอา
ดอกเดียว
ล้มแล้วแตก
โอ้โอ้แตก
โอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อย
แตกเรียบร้อย
ทั้งแตกก็
ทีมแตกครับโอ้ย
ฮะ หมุนเบิด
มุนเบิดโทรศัพท์อันนี้
โทรศัพท์ เทเลย
แตก
แตกปัดเตอ
แตกเลยแตกนะ
อยู่ในหมุนเบิด
โอ้
หมุนซ้ำปูน
โอ้โทรศัพท์ตัวแตกพี่น้องเอ้ยมุนชะปูนบาทนี่
มุนคำพูด โอ้ย
แตกครับกันอย่างเนาะ
โอ้ดังตื้มรถบาทเดียว
ตายคักบาทนี่
โบอยู่ เมื่อนี่เมื่อนี่เมียก็สิไล่ออกจากเฮือนบาทนี่
เสียเงินจ้อยบาทนี่
แล้วกันบาทดีโอ้ย
เสีย
เอ้ย
เจ้า
ฮะพี่น้องเอ้ย
เอาเมียใหม่แล้วมาครับเมียอะไรหนีออกคือจากเฮือนเอาเมียใหม่
โทรทัศน์แตก อ่า
มันล้มเลย
ลมแหงเนาะ
อ่าของก้อยก็ตกแตกเท่านึงหั่นน่ะ
โอ้หน้าจอแตกครับพี่น้องเอ้ยบาทนี่
โอ้คือข่อยสามขานี่บ่ต้องล้มพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจังไดเด้บาทนี่
ของเพิ่นสามขา
ของไผสิบ่สามเนาะ
อ่าเถอะ
ของเจ้าสามขามันต่ำกว่าสามขามันสูงเนี่ย
หน้าจอแตกเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
โอ้ฟิล์มแตกซื้อแล้วว่าไปติดฟิล์มใหม่ก็ได้
โอ้
จอนี่แล้ว
โอ้นี่แล้ว
ซัมซุงแพงซ้ำ
แพงซ้ำได้นี่
ห้าแสน
เบิด เว้ยมันสิเป็นนับ เล่นห้าพัน
รุ่น เอ ห้าห้า ได้นี่
เอ ห้า เปลี่ยนหน้าจอคือห้าแสน
ไว้
หากจะมามันบ่อยากคักคือเก่าแล้ว
คันว่าเปลี่ยนจอลดระดับสองสามพันเนาะ
เออ
สองพันไป
เฮ็ดได้บาทพี่น้องไว้ซอยคนพัด ของตัวเองแตกบาทนี่ตายครับ
เป็นจะได้ป่านนี้เมื่อขายงัว เมียเมียก็บ่มีงัวป่านนี้
เออ ซอยมันทันแล้วแตกฝุ่นบาทเอกฝุ่น
อ่าต่อไปลองเลย
คันว่าบ่ถึงไม้บ่แตกจัก
เมื่อมันตึกไหม้เด้
แม่
ตกตึกไหม้ป๊อกโลด
ทำไม้ได้กี่ขายเมียบ่เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย
ขายงัวหรือขายเมียเคยฟังคือว่าขายขายเมีย
ร้อยส่วน
ขายงัวเมีย
แตก แตก
มันยังแตกนะ
แตกอันทินอันทินบ่จ่ายบาทนี่ เฮ้ยเป็นคนจ่ายคอยบาทนี่บ่บอด
หมอพับยิบ
ข้อนี่แล้ว อันนี้เอาเงินมาก็ถือห้าหมื่นบาท
เออ โอ้ย
ไปสิจ่ายให้
พี่น้องเอ้ย
เลือดก็ออก
เลือดก็ออกนี่
โอ้ยเลือดออกเลือดจางเลือดออกตั้งแต่นี้โอ้ยเอาเลือด
บ่มันออกบ่ลายบ่เป็นหยังดอกเป็นห่วงโทรศัพท์เด้อ
แต่ห่วงโทรศัพท์ไหนมันจะครอบก็ โทรศัพท์ล่ม
ยังแต่ซนข้างนั้น
ก็ ของตัวเองแตกครับโอ้
สู้ๆบ่แอนบ่เป็นหยัง
ยังแต่ส่วนทางนี้มา
ผู้ใดหาเงินหาคำได้ถึงเลขถึงเบอร์เชื่อไหม
แม่นแหละ
ก็ได้จ้ะ
มีเงินมีคำบ่แล้วแต่เปลี่ยนบาดนี้พี่น้องเอ้ย
มันเกิดอุบัติเหตุใครกันบ่จะให้มันเป็นดอกจะได้ลบ
เท้ามีคำพุ่นหมดเลยนี่
บ่มีเงินมีเงินก็สิเปลี่ยนอยู่
เงินบ่ทันมีเดี๋ยวนี้ฮะจนแห้งเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
น้องแมน
แม่นแหละ
ขัดแต่รถกินขี่มายังขี่มานะหมู่จักจะให้เอาเงินใช้มามาซื้อนะ
ใจกลาง ใจกลางเลยเนาะ เอ้ย
เนาะ
ทุบ
ดีแต่บ่ถือบทกล้องครับพี่น้อง
อ่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้มันแดด เฮ็ดในซอยกันก็ได้ จะได้จบคลิปลง แล้วบาทนี่ อ่ะโอเคพี่น้องเลย ในเมื่อมา บ้านนาชวนจบคลิปนี้แล้วก็สิได้ ไปเยี่ยมเมืองนางลอยก่อนก็ว่าอาการเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยังกินพิษบ่หรือว่าแนวใดข้อยบ่เชื่อดอก ว่าเป็นอาการ แบบว่าฮอดยามเป็นแล้วเป็นเจ็บท้องน่ะข้อยว่า ผัวเราจัดหนักบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย หนักใจอยู่อันนั้นก็ได้ อืม
เอาพัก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 แดดซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เข้าไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่นก่อน เพราะว่าทางเราก็เข้าไป แจ้งเพิ่นแล้วเมื่อเช้านี่เรื่องเงินเรื่องคำนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่า ให้เพิ่นดีใจเพราะบ่ให้เพิ่นสิ้นหวังกระท้อหั้นนะ สาเหตุ อ่าต่อ มาช่วยกันเฮ็ดว่างดังฟืนดังไผมาลิ้นมาหัวนำ ให้ส่วนเพิ่นเพราะบ่ให้เพิ่น เหงากระด้อพี่น้องเอ้ย เมียทิ่มไปป้าลูกนี่ยั่วไว้บัดนี้เนาะจักคิดแนวใดอันผู้เมียก็ได้ก็บ่ฮู้เหตุผลนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย <sighs> บ่คิด แพงคิดอีตนลูกแหน่บ่เนาะพี่น้องในเมื่อได้มานำกันแล้ว ผลิตมานำกันแล้วยังสิป้าให้ผู้เดียวรับภาระนี่อันนี้ก็สิบ่คือปานใดเด้พี่น้องเอ้ย สำหรับความคิดว่าบอสเนาะ เหตุผล ความในเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่า ร้ายแรงส่ำใดพี่น้องฮู้แต่ว่าเพิ่นหนีปะลูกฮู้ส่ำนั้น แต่ว่าเรื่อง แบบว่าผิดข้อต้องเถียงกันรายละเอียดก็ เฮาบ่ได้ฟังจากปากเมียเพิ่นได้เคยฟังแต่ทางผัวเพิ่นเว้าหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยบ่ฮู้เรื่องราวปานใด พี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้อง โอเคคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ละเนาะคลิปหน้าจะพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง โอ้มานี่ล้มขนาดพี่น้องแปลกหลาย มาแล้วจนโทรศัพท์เที่ยวแต่ล่มตกแตก ของข่อยก็ ตกทับเทื่อหนึ่ง อ้าวโอเคพี่น้องบ๊ายบายสบายดีคลิปหน้าพบพ้อกันเด้อ